มีความมีกำลังใจ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง นะซึ่งจะทำให้เขารู้สึกภูมิใจ เมื่อเขาภูมิใจในตัวเองเขาก็จะกลายเป็นคนต่อไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้และเด็กๆทุกคนนะครับการรถไฟ มีความหวังมีมุมมอง โลกกว้างคิดสร้างสรรค์ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ได้มอบให้ให้แก่เด็กเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำ
ครับผมท่านครับ เมื่อตีระฆังแล้วนะครับท่านรถไฟเขาต้องเปิดหวูดครับ ครับผมขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้ว่าด้วยครับ เป็นสัญลักษณ์ว่างานวันเด็กแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นะครับน้องๆผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
ท่านที่มีหางบัตรนะครับท่านที่มีหางบัตรนะครับ
หางบัตรนะครับ
จักรยานคันแรก
ไอ้สามสองตัวครับผม
ครับก็แค่นั้นแหละสามสามนะเพราะว่า
เลขที่ออกครับ
ศูนย์สามสาม
ศูนย์สามสามครับ ยกมือฉายไฟมาโดยไวเลยครับน้อง
ท่านที่มีหางบัตรนะครับท่านที่มีหางบัตรนะครับ
ๆหางบัตรนะครับ
จักรยานคันแรก
ท่านผู้ว่ามอบโชคนะครับของรางวัลมาคุณแม่รับแทนนะครับจักรยาน สองล้อสีชมพูครับ ขอเชิญครับขอเชิญรับรางวัลจากท่านผู้ว่าครับเป็นรางวัลที่สอง โอ้มากมายมหาศาล พร้อมครับเทศบาลนครตลาดเชิญครับ
สามเลย แต่ to be number one ด้วยนะ หลังท่านประธานเลยละ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ตามที่รัฐบาลได้กำหนด
ได้เห็นกิจกรรม นะครับที่ให้ความสำคัญกับเด็ก โดยทาง
พัฒนาการเต็มศักยภาพ
แน่นอนนะครับ แล้วมีพลานามัยสมบูรณ์ ขอเปิดงานเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานในพิธีวัน
โครงการในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์
อ่าดูเลยค่ะตอนนี้
มาเลยค่ะมาเลย บอกแล้วใครนั่งเก้าอี้มีรางวัล เดี๋ยวได้รางวัลนะลูก นะคะเราแจกหมด เพราะฉะนั้นเตรียมค่ะ
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์ รายงาน